ค่ะพี่หอมฝาก
ใช่
อ่า
โอ้โฮ
อ่ะ
อ่ะ
<chuckles> ชงเข้มมาก
งานวันนี้
L'Oréal L'Oréal กับเซรั่มตัวนี้อ่ะ
ครับผมก็
ครับผม
เอ่อ
ก็ L'Oreal Professional ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ผม อ่า
Serioxyl Advanced Serum นะก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ด้วยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ได้ได้ใช้จริงๆผมมาใช้ตั้งแต่ครั้งแรกผมชอบมากเลยนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างเส้นผมผมบางทีมันมันเรียบเรียบเกินไป
จริงครับ ครับผม อา
แล้วเราเราใช้แชมพูอันเนี้ย
มันต้องการ
มันทำให้การแบบยกโคนมากขึ้นแล้วก็พร้อมใช้เลยทันที
อืม มี volume อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเอาจริงๆการ
volume ครับ
การบำรุงผมก็สำคัญนะครับผมใช่
ใช่ ใครที่มีปัญหาเนี่ยก็คือต้องต้องรีบรีบบำรุงไว้ก่อนเส้นผมสำคัญมาก
หลังจาก ใช่ครับ แล้ว แล้วเจ้าตัว เอ่อ Serioxyl Advanced อันนี้
เซรั่มซิลอ่ะ
เอ่อ ทำให้ผมไม่มันด้วยใช่ครับผมสำคัญมากครับ
ใช่ สำคัญมากครับจริงดีมากเลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองกันนะจ๊ะ
จริงครับ
อย่างเราเป็นนักแสดงนี่มันต้องทำผมทุกวันเนอะ
ครับ
เยอะมากพี่
เออมันต้องดูแลเส้นผมกันยังไงอ่ะ
ครับ อย่างของพวกผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
เราโดนหนีบกันบ่อย
อืม
โดนไดร์บ่อย
ครับ
โดนสเปรย์กันเยอะ
จริงครับ
เออ
ผมมันก็เกิดการเสียได้เพราะว่าแล้วยิ่งอากาศประเทศไทยร้อนอีก
ใช่ ใช่
หลายๆคนน่าจะแบบ
มลภาวะก็
เจอปัญหาแบบผมมันบ้างแล้วก็แบบผมแห้งแตกเสียบ้างอะไร
อืม ใช่ครับผม ระหว่างวันแบบบางคนใช้เซรั่มแล้ว
อ่า
อะ ผมมัน อะไรอย่างงี้ก็มี
ใช่
แต่ว่าตัวเนี้ยหมดปัญหาแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
เซราซิลช่วยคุณได้
ช่วยคุณได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ที่เราทุกของสองคนก็ต้องลองใช้กันแล้วใช่ไหม
ได้ครับเพราะว่าทาง L'Oreal ได้ส่งมาให้ใช้
เออเป็นไงบ้างอ่ะกับการการได้สัมผัสการใช้จริงๆครับ
ผมชอบนะแบบชอบชอบจริงชอบทุกอย่างเลยทั้งกลิ่นเองแล้วก็แล้วก็เอ่อความรู้สึกที่เราได้สระ
ครับผม ชอบมาก อืม เอ่อ ครับผม
จริงมันเย็นแล้วเราชอบอ่ะ
เออ มัน มันมีทั้งแชมพู
ใช่
แล้วก็มีทั้งเซรั่มด้วยเนาะ
ชื่น
เออ
ครับ
ใช่ครับผม ดูแลครบจบเลยครับผมชอบมาก
ใช่ ยังไงต้องฝาก L'Oreal ไปด้วยนะจ๊ะรักมาก
ใช่ครับ จริง อย่างผมเนี่ยเต้น เต้นทั้งวันเลย
เต้นทั้งวันแล้วเป็นไง
เออแล้วมันยังไง
ฉีดเซรั่มแล้วผมไม่มัน
อ่า
เออ
ผมนี่โซโล่กีตาร์
ครับ
ถ้าผมไม่มาแล้วจะสนุกเหรอ
ผมไม่มันโอ้ยแฮ่แฮ่
ครับผมไม่มันก็แห้ซึมเลยอะไร
มุกดีมาก
เอา
ออกงานอีเวนต์ด้วยกัน
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
จริงครับ
ครับ
เอา
งานเหรอ
เอาฝากก่อนค่ะแม่แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
อ๋อ
<laughs> อา ครับผม ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
Serioxyl Advanced Serum นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากบูธ L'Oreal ไว้ด้วยนะครับก็จริงๆก็มีหลายหลายหลายโซนมากๆให้ให้ลองมาเช็คกันได้นะครับผม
ใช่ นี่อย่างมีสแกนหนังศีรษะก็มีด้วยนะครับผม
ใช่ให้เรามาตรวจกันได้ยังไงก็ฝาก L'Oreal Professional ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม ฝากด้วยครับ
อ่าออกงานทีฝนฟ้าถล่มเลยค่ะ
อ่ะมาค่ะเอางานคู่กันค่ะวันนี้ มากับฝนเลยค่ะลูก
โอ้ยจริง
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
จริงๆก็โอ้โหเห็นพี่ๆแฟนคลับแบบทุกๆคนมายืนรอกันแล้วแบบตากฝนด้วยเป็นห่วงมากจริงๆก็
ใช่ จริงครับ
ก็อยากให้ take care เหมือนกันนะครับตอนนี้แบบดีใจมากที่ทุกคนรักเราขนาดนี้แล้วยืนรอตากฝนเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้โฮ ใช่ครับผม คือบางคนมาตั้งแต่เช้าก็มี
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้าค่ะแปด
แปดโมงเช้า
แปดโมงเลยครับ
เออมาตั้งแปดโมงเช้า
แปดโมง
เช้ามาก
มารอที่ตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้โฮ ดีใจมาก ๆ คือ คือดีใจมาก ๆ ทุกครั้งที่มี
ใช่
มีคนมาหาเราครับผม
กินข้าวกินปลาบ้างด้วยนะ
ใช่ ครับเป็นห่วงนะ
จริงๆ ผมเป็นห่วงจริงแล้วฝนตกแล้วแดดออกอีก
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่เขาเขาก็แบบว่าไม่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 หวั่น
พอเห็น
ไม่หนีไปเลย
ไม่หวั่นไม่หนีเลย
ไม่พอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยที่แบบขนาดแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจขนาดเนี้ยแต่เขาก็ยังแบบเออมา
ครับ
เออเป็นกำลังใจให้เรา
ผมต้องขอบคุณมากเลยที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็
ดีใจมาก ใช่ครับ
support พวกเราขนาดนี้ครับ
จริงครับ
เพราะว่าถ้ามันทำได้ขนาดนี้มันไม่มันเกินกว่าคำว่ารักเลยจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่แบบ
ใช่ ที่ ที่รักพวกเรามากขนาดนี้เอาจริง
ขนาดจริงครับ
ๆ อยาก อยากไปดูแลทุกคนเลยอ่ะ
เอ
นี
เออ
อ่เอางั้นมาดูแลพี่
แล้วดูแลพี่ไหม
ฮะ
แล้วดูแลพี่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้อนยาให้เลยอ่า
อ่าหนึ่งคำยังไม่สบายสบายดีอยู่
สบายดีอยู่
ครับ
แต่พี่ต้าร้อนเหรอมันมันแหวก
พี่ต้าร้อนไหมเอาแหวก
ครับอ๋อมันร้อนมากเลยครับ
แหวกหมด
ไหนไหนไหนต้าพี่ดู
ช่วงนี้
เออ
หน่อยสิมันร้อนมากไหมลูกเออเออ
อันไหนเปิดผมหน่อยสิ เออ
มันอยู่ใกล้คนฮอตไงฮะ
แต่ แต่วันนี้เหมือนว่าชุดแบบว่าเป็น
เออ อยู่ใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้คนฮอต
เอาใกล้คุณฮอต
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ใคร ไอ้นี่กว่ากันคะ
ครับ
แบบฮอตอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตกว่ากันเหรอ
ฮอตแล้วครับผม
อาต้าถ้าเรื่องเหงื่อนี่ต้องเป็นแซนต้าเท่านั้น
อ่า
ใช่ครับผมเรื่องความร้อนแรงก็ก็ผมเหมือนกันครับ
เออ
เออพี่ชอบต้าว่ะ
แต่แต่วันนี้ชุดวันนี้ก็ชุดคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ชุดคู่ครับวันนี้
เออชุดคู่เลยนะเหมือนกันเด้
แหมของคุณ
เหมือน
เลย
ก็แหวกไม่
ไหนพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดฮอต
กันเหมือนกัน
ธรรมดาเหอะโอ้โ
ไหมคะ
อะไรนะครับ
ห
ฮอตไหมคะ
ฮอตนิดหนึ่งครับ
ดูวันนี้ฮอตน้อยกว่าน้องนะคะ
จริงเนี่ยชุด
ไม่แต่เขาก็เขาก็แหวกเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วโอ้โหเฮ้ยเอ้ยอย่าเปิดสิ
โอ้แต่คุณนี่แบบ
คือน้อยหน้ากันไม่ได้เลยเรื่องนี้
ผมติดละ
แต่จริงสไตล์เราเหมือนกันนะสไตล์เราสองคนคือคือเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ขายกันมาก ใช่ครับผม
คือทุกอย่าง taste เหมือนกันหมดเลยเลย
คือตอนนี้เรียกว่าแบบว่าความเหมือนของเราคือแบบ
อืม
ก๊อปร้อยครับ
เหมือนกันมาก
ซานต้าโตมาเป็นเพิร์ด
เฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
จริงๆเออ
เออ
แค่เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจากพี่ๆมา
จริง
แต่ทุกคนจะบอกว่าต้าอย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะพี่จูก็บอกว่าอย่าโตมาเป็นเพิร์ดนะ
ทำไม เป็นเพิร์ดแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม
พี่ชายผมพี่ชายผมดีที่สุด
เอ
เออ
เออเป็นไงล่ะ
อ
ใช่ไหมล่ะพี่ชาย
ใช่ใช่เลย
พี่มีอะไรให้ผมไหมหลัง
เออ
หลังไป
เองก็ดีที่สุดเหมือนกัน
อ่ะ fan con เนาะ
อาถามถึง fan con
fan con บัตร
ครับ
คอนเกตนะคะยินดีด้วยนะคะโซเอา
เออ
ขอบคุณครับ
เออโซเอาเร็วมากสองรอบเป็นไง
ยินดีด้วยนะคะ
เร็วมากๆ
บ้าง
เออ
ดีใจมาก
สองรอบเร็วมาก
กับกับกับที่บัตรมันโซเอาเร็วมากภายในสองสองรอบนี่คือเร็วสุดละเออ
ครับ ก็ดีใจมากเลยจริงๆต้องอย่างอย่างที่พูดไปว่าต้องขอบคุณที่ support เราแล้วก็ ดีใจนะที่พวกเราได้ได้โอกาสนี้ต้องขอบคุณมากจี
ๆกับ ใช่
เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่พี่ถาขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่
ขอบคุณพี่ถา ครับผม
เริ่มกับพวกผมมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ซีรีส์ on เลยต้องขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆที่ support เราจนเรามาถึงจุดนี้ได้ต้องถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพิร์ธแซนต้าวันนี้
ใช่ครับผมขอบคุณมากๆครับผม จริง ไม่มีพวกเราในวันนี้
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่แบบว่าวันวันที่กดบัตรตื่นเต้นไหมคะเพราะเป็น fan con ครั้ง
ครับ มาก พี่
ตื่นเต้นครับ
แรก
เอาจริงๆไม่ไม่
ตื่นเต้นมาก
ลุ้น
คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำ
เออจริงเหรอเราลุ้นว่าจะไม่หมดด้วยเหรอ
จริงฮะตอนแรก ยังคิดว่าไม่หมดเลย
คิดคิดว่าไม่หมดด้วยเหรอ
จริงเหรอเอาจริงๆ
ใช่ครับ
จริงอ่ะเอาจริง
จริงๆตอนนั้นอะความรู้สึกเราเป็นยังไงอะ
ผมก็แอบหวั่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมทำงานมาผมยังไม่เคยมี
ครับ
fan meet ที่เป็นแบบ เรียกว่าจัดแบบนี้เลย
แบบเดี่ยวเลยไหม
ในไทยนะฮะไม่เคยเลยถ้าแบบใครสังเกตเลยนะ
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกด้วยกับต้า
ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมาก
มากมากเลยครับ
ก็ลุ้นว่าตอนแรกแบบเสียวว่าจะไม่หมดอะไรอ่ะนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่พอสองรอบมันก็หมดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นคุยกันยังไง
หมดอันนะครับหมด
มันก็หมดคือหมดได้สองรอบอ่ะ
ใช่
ครับผมก็หมดพอบัตรหมดแล้วผมทักไปหาพี่เพิร์ธเลยว่าแบบเฮ้ยพี่ดีใจ
เพราะน่าจะยี่สิบสามสิบนาทีเองมั้ง
ครับ
ใช่
รอบ
เออ
ครับผม
แรกรอบสองอีกยี่สิบกว่านาที
แบบดีใจมากอยากทำโชว์ให้แบบ
ครับ
ออกมาให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังใช่ครับผม
ตอนนั้นพอพอเขาประกาศว่าอ่ะสองรอบโซเอาคุย
ครับ
ครับ
กันยังไงบอกกันยังไง
ดีใจก็แบบหายเหนื่อยครับกับสิ่งที่ทำมาตลอด
ทักหาใครก่อนใครใครทักหาใครก่อน
ทักต้าโทรมาให้
ครับ
ต้าโทรไปก่อนเมื่อกี้ต้าเล่าแล้ว
เหมือนเหมือนผมจะโทรไปใช่
ต้า
ไม่ได้ยิน
ครับผม
โทรมา
โทรไปโทรไปครับก็อยากโทรไปบอกว่าแบบเฮ้ยพี่หมดแล้วนะแบบดีใจ
หมดแล้วอะไรแล้วดีใจ
ใช่ครับผมก็อยากทำให้แบบมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆ
แต่ทำไมอยากทำให้ดีที่สุดอ่ะเราคิดยังไงแบบชอบหลักสูตรของเรา
จริงๆก็อย่างในงานเนี่ยครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเพิร์ธแซนต้าและตัวตนเพิร์ธแซนต้าที่เอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนยังไม่เคยเจอ
ครับ อืม ครับเป็นการขยายความอะไรอย่างเงี้ย
มันจะ ขยายความมีความเท่มากขึ้น
เออ
อืม
น่ารักอาจจะมีบ้าง
อืม
เออหวานๆยังไงก็เนี่ยต้องลุ้นกัน
ครับอาจจะมีตลกมาบ้างอ่ะก็ไม่แน่ครับอ่า
ก็แน่นอนก็ไม่แน่
แต่มุกของเราดูดูแล้วไม่น่าจะมีนะตลกอ่ะ
โอ้ยไม่แน่ครับ
เฮ้ยไม่แน่นะ
ไม่แน่นะต้องไปดูนะเรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนด้วยนะฮะ
จริงฮะ
โอ้ยพี่แจ็คมีอะไรจะถามพี่แจ็คถามหน่อย
ครับพี่แจ็ค อ๋อ
ร้อน ครับ
ครับ
เอา
ซีสวีทเหรอ
ซีสวีท
คือมันเป็น fan con ครั้งแรกของเรา
มีอยู่แล้ว
ครับ
ไง คนก็อยากเห็นว่า เออ มันจะสวีทกว่างานปกติไหมคะ
เออ
โอ้ผมก็สวีทกับน้องทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ มันก็จริงนะมันธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดาคืออะไรอ่ะ
<laughs> ครับ
มันต้องพิเศษกว่าเดิมสิต้า
พิเศษแน่นอนแต่ก็
อ่าพิเศษครับ
ก็เป็นเราเนี่ยแหละ
ใช่ ก็เป็นเพิร์ธแซนต้าอย่างเงี้ยแหละนะ
ครับ
แต่แต่ แต่กำลังคิดว่าซานต้าจะพาพี่เพิร์ธเต้นได้ไหม
ไอ้
อย่า
ยังไง
<laughs> เอาจริงๆอ่ะผมก็มีแยบแยบเขาอยู่นะ
เออ
อยากเต้นไหม
จริงๆผมทำทุกอย่างเพื่อน้องได้หมดอยู่แล้ว
เอ้
เออ
จะจะไหมจะจะมีน้ำตาไหมคะ
ย
อะไรนะครับ
จะมีน้ำตาไหม
น้ำน้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาน้ำตาเขาบอกจะมีน้ำตาไหม
น่าจะมีครับระหว่างระหว่างตอนเต้นอยู่เพราะบางทีอาจจะแบบ
เออแบบเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเติม
โอ๊ยเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำตาน้ำตา
เราอะเติมน้ำตายังไงก่อน
น้ำน้ำ น้ำปลา
น้ำตา
อ๋อน้ำตา
น้ำตา
แต่ตลกกันเราเนี่ย
พี่ก็อยากให้พี่ก็อยากให้ต้าเติมน้ำปลาให้เหมือนกันแหละ เพราะว่าตอนนี้มันหวานเกินละ
เออ
เออ
เออเนอะก็ครบรถแน่นอนเออ
เรานะวะเรานะวะ
ก็แอบหวั่นๆอยู่เพราะว่ากลัวจะเสียทรงเหมือนกันนะว่าวันในงานอะไรเนี่ยจริงๆก็
ครับ อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้เห็นร้องไห้ไง
จริงเพราะว่ามันเป็นวันที่แบบดีที่สุดในชีวิต
ก็ จริงๆก็
วันนี้ไปญี่ปุ่นดีกว่า
กลัวอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูกันในงานว่าจะฮึบไหวหรือเปล่า
เออ ครับจริงฮะ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหวหรอคะ
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อ่อนไหวสิจ๊ะ
อ่อนไหว เฮ้ยอ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ ไปเรื่อยมาก
ตอบกันไม่ได้เลยตอนนี้ แปลว่าจริงๆก็คือเตรียมความพิเศษไว้เยอะมาก
เยอะมากจริงๆก็ขนมา
ครับผม
มีอะไรที่แบบพี่เพิร์ธต้องแบบทำเพื่อคอนนี้ไหมคะแฟนคอนครั้งนี้ไหมคะ
หมดเลยครับ ก็จริงๆพยายามจะจะแบบให้เป็นแบบหลากหลายแนวที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรามาก่อนครับซึ่ง
อืม
ถามว่ามีความยากไหมก็ยากมากๆเพราะมันเป็นการ co คอนเสิร์ต
ครับ อืม
สองคนแบบทั้งทั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นครั้งแรกเลยแต่ก็พยายามจะใส่ความหลากหลายเข้าไปแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
แบบคอนเสิร์ตเลย อืม
ได้
อย่างเพลงนี้เราก็พยายามเลือกกันเองครับผมใช่แบบอยาก
ใช่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละจริงๆครับ
อย่างเพลงเพลงอะไรบ้างอะคะต้า
เออตกลงกันได้ยังเรื่องเพลงเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้างอะ
เออ
อันนี
นี่อ่ะ
้
ให้บอกชื่อเพลงไม่ให้ยิบ
เออ เรา
อ่ะ spoil แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเพลงคู่เราแล้วกัน
<laughs> spoil อ่ะ อ่ะ
อ่า
มีเพลงคู่เราที่แบบทุกคนชอบแหละได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแค่นั้นฮะ
เราต้องตกลงเราต้องตกลงกันในเรื่องเพลง
ครับ
เราต้องตกลงกันยังไงเรื่องเพลงว่าอ่ะ ใครอยากได้เพลงแนวนี้อันนี้คนอยากทำเพลงนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคุยกันเยอะมากครับเรื่องเพลงนะ
ใช่ครับ ใช่เราเราคุยกันแทบทุกวันเลยนะช่วงช่วงนั้นอะ
ใช่ครับช่วงนี้ด้วย
ช่วงนี้ก็ทุกวันเหมือนกัน
<laughs> ทุกวันเลยโอ้
เอา <laughs> จริงๆนะคอนเสิร์ตเราเราแบบ
ก็ คิดกันเองหมดเลยครับเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็นคนเลือกเลือกกันเองทุกอันเลยแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยครับก็จะพยายาม
คิดกันเองหมด ใช่ครับ อืม พยายาม
ไปถึงสไตลิสต์เสื้อผ้าเลยเหรอ
อุ้ย
สไตลิสต์อะไร
เราอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยก็แบบเราก็
อยาก
นี่คาดหวังเลยนะว่าพี่เพิร์ธจะต้องใส่สีแบบโหจัดจ้านต้องมา
อ่า
อ่
แล้วเพราะไม่เคย
อ่
า
เห็นที่ไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เอ
เอ
รอดู
อถ้าอยากเห็นสีอะไรบอกไปสิอยากเห็นสีอะไรพี่เพิร์ธใส่สีอะไร
อ
ใส่สีอะไรตาต้าพูดมา
อยากเห็นอยากเห็นสีดำอ่
อ่า
เอาไม่สีดำก็ใส่ทุก
า
ผมก็อยากเห็นเซนต้าสีขาว
วันอยู่แล้วเอาสีอื่นบ้างสิ
อ่
อ่า
อ่า
าอยากเห็นสีแดงอ่ะพี่
แต่เขาอยากให้ให้ให้ต้าใส่สีชมพูนะ
จริงครับ
แล้วเออเขาจะให้สีชมพูเออ
อยากผม เอาผมสี
อันนี้เน้นเมียวเหมียวเหมียวเหมียวให้ก่อน
เอาผมสีชมพูได้แต่ว่าแต่ว่าพี่ใส่สีเขียวนะ
อ่ะได้ เพื่อนน้องชายเป็นชมพูเขียวเลยเนี่ย
อ้าวโอ้โห คิตต้าก็ต้องมากับธนเบน
อ่า
อ่า
Hello แซนตี้
อ่าได้เห็นแล้วชมพูเขียวเพราะว่าเป็น
เออ
digital footprint
ครับ
ครับ
เออ
ความหมายมากมายความหมายแซนตี้
<laughs> หยุด
อย่าง part โชว์เราคิดยังไงฮะแต่แต่ละ
<laughs> หยุดก่อน
part โชว์แต่ละ part จะมีกี่โชว์ครับสำหรับ
อะไรนะครับ
คิดว่าจะมี part โชว์กี่โชว์ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงเยอะมากนะพยายามจะใส่ให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่ที่มากัน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จอยกันมากที่สุดเลย
จริงก็เราอยากให้แบบมาครบทุกแนวเนาะ
ผมเนี่ยแล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะว่าให้สัญญาก่อนนะคือแบบมาคอนเราต้องร่วมเต้น
อืม ต้องร่วมเต้นกับพวกเรา
สนุกกับเราจอยกับเรานะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะมีเต้นแน่นอน
แน่นอน
ได้เลยครับ
เออ
เราต้อง
เรียน
พี่เพิร์ธ
โยกกันให้
เชิญนะ
step เต้นไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้เลเวลเรา
ครับเอ่อพัฒนามานิดนึงครับ
เรียน ครับเริ่ม
จะ
แบบพอโชว์ได้ครับตอนนี้
ลองโชว์ดูลองโชว์ดู
เราเราเหลือเวลาอยู่ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
เอ้ยยังมีเวลาอยู่ เริ่มเริ่มเริ่มตรงจังหวะแล้วใช่ไหม
เริ่มตรงจังหวะเพราะว่าจากที่ขาพันกันตลอดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ไหมล่ะครับ เออ
เพราะว่ามีน้องใจน้องชายผมอยู่
อ่าแน่นอนผม support พี่
ก็คือ คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่คะเท่าที่ผ่านมา
คุณครูครับให้เท่าไหร่ครับ
คุณคุณครูเอ่อความเต็มที่เนี่ยให้ให้ล้านเลยครับผม
อ่าความเต็มที่
ใช่ครับผม
แล้วสภาพขาในการพันกัน
เราให้คะแนน
สสภาพขาอาจจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันพันกันเยอะเกิน
ติดลบอยู่
แหม
ได้ครับ
อ่า
อ่า
<laughs> อ่า
ก็ไม่แน่เอาให้ดีนะฮะ
อ่าอย่างในแอลโอ
อ่า
แอล ก็ละลายอ่ะละลาย
ละลายละลายละลายละ
อ่า
เออ
ลายเก็บไปก่อน
ได้ไหมพี่เพิร์ธได้ไหม
ก็จริงก็อยากนะชอบ
คุยกันไปเรื่อย
ไม่แน่นะอาจจะแบบฮอตฮอต
เอ้ยเขาชอบนะเขาชอบแบบเออ
ชอบชอบเซ็กซี่ Your baby อะไรนะ
เออ
อะไรนะครับ จริงก็ กินน้ำผึ้งนะ
ครับ อืม <laughs> คือมีน้ำผึ้งมะนาวบ้าง <laughs> คือ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงจนจนเจ็บคอนะคือเถียงกับพี่เขาจนเจ็บคอเลยแหละ
จริงๆผมชอบชอบตีกับตาต้าหมายถึงว่าตีกันแบบเล่นๆแบบไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเหรอ
จริงผมชอบแซวเขา
ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นตีกันนะ
แซวเขาเดี๋ยวเขาก็มาแซวผมเป็นน้ำเป็น
อ่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าแบบผมชอบแบบเป็นเทนเลยนะก็บอกน้ำเป็นผมก็แซวเขา hello แซนตี้คิตตี้
เออ
อ่า เวลาเวลาตีกันยังไงเรา
อะไรอะ
อะไร
เถียงกันเหรอหรือยังไง
เถียงกัน
ไม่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 
เถียง
ชอบแกล้งกัน
เออแกล้งกันเฉยๆครับผมเล่นๆสนุกสนุกครับ
เถียงกันอ๋อ
ไม่ใช่แค่เถียงกันสองคนด้วย
เอ๊ะ
ไปเถียงกับเพื่อนด้วย
จริง
ได้ข่าวว่าไปตีกับทั้งพี่จูทั้งเอสเลย
ครับ จ
โอ้โหู พี่พี่จูจู
จูจู
ล่าสุดไปเชียงใหม่มานี่
ไปเชียงใหม่มา
เออ
เออหวาน
จริงๆเรา
เขาล
หวาน
เราเป็น
เขาเดิน
เกิน
ตามรอยเธอค่ะ
หวานเกินหวานเกิน
ใช่ บอกแล้วบอกให้ให้บอกก่อนไม่ยอมบอกก็คืออีกวันหนึ่งจะไปเลยแล้วก็โทรมาหาไง
จริง
เออเพราะพี่จูเขาบอกว่าต้าชอบปวดไง
เออ ครับ
พี่จูเขาบอกว่าต้าชอบปวดเขาเขาก็เลยต้องไปหน่อย
ไปไหน
ไม่ไม่เคยอวดเลยครับผมเอาจริง
เอาเอาแล้ว
ไปเอาได้สิ
ๆฮะ
เออ
กระดาษ
<laughs> ทิ่มตาไปหมดแล้ว
เต็มกระเป๋าแล้ว
ไม่ใช่จริงๆคือให้ให้เช็ดจริงๆไม่ใช่เพราะว่าน้องมองไม่เห็นค่ะ
ไม่ใช่ เรียบร้อย
ผมครับ อันเมื่อกี้มียุงเหรอ นั่นเหรอ
ไม่ไม่พี่เพิร์ดอุ๋งต้าปกติต้าลองอุ๋งพี่เพิร์ดดู
พอใจแล้วนะพี่แจ็ค
อ่า
อ่า เออ
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
โอ้โห
โอ้โห อ่ะอุ๋ง อ่ะได้
สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนครับผม
เอ้าโหนั่นน่ะสิจริงๆก็
โอ้ไปส่งไหมไปส่งไหม
อะไรนะฮะ
เหมารถเมล์ไปส่งไหมครับ
อืม
จริงๆเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมใช่อยากให้แบบกลับบ้านไปก็อย่าลืมกินยากันนะครับผม
เป็นห่วงมาก กินยาด้วยเพราะว่ายืนตากฝนกันนานมากเลยรักมากขอบคุณมากต้องดูแลตัวเองกันด้วยทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งแบบ
ใช่ ใช่ครับ อืม
เอาเรื่องอะไร
ต้องรักตัวเองด้วย
อุ้ยเธอจะเรื่องปอนมา
บอกทุกงานเลย
จริงฮะ
นะ เป็นห่วงเป็นห่วงจริงใช่
รักพวกเราเราต้องรักตัวเองด้วยเนาะ
อ้าวแล้วพี่พี่เพิร์ธ Scarlet ไปถึงไหนแล้วสำหรับ
Scarlet ตอนนี้ก็จริงๆเริ่มเข้าสู่ fitting ครับ fitting นี่คือหลายรอบมากเอ่อด้วยด้วยแบบเอ่อชุดมันมีความแบบซับซ้อนแล้วก็ทีมงานอยากออกมาให้ดีที่สุด
อืม
อ่า
แล้วก็ช่วงนี้มีมีเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็ใกล้แล้วอีกไม่นานน่าจะใกล้เปิดกล้องครับทุกคนน่าจะได้ได้ดูกัน
อืม
คือเหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนทุ่มกันมากแต่นักแสดงแต่ละคนทุ่มกันมากสำหรับ
ครับ ยิ่งใหญ่มาก
part ของพี่เพิร์ธเป็นไงฮะ
จริงๆก็แอบกดดันเหมือนกันคือแบบทุกคนในเรื่องนี้คือพยายามจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากแล้วเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
องค์ชายเพิร์ธ
อย่างว่าช่วงก่อนอะค่ะ
อยาก
ครับ
ที่ที่แบบเขาแบบโชว์แล้วพี่เพิร์ลก็โชว์เหมือนกันว่ามีซิกแพคอันนั้นคือเป็นแคมเปญของ
ครับ
Scarlet Heart เห รอ
Scarlet Heart ก็ <laughs> จริงๆเขาก็อยากให้มันมีแบบกล้ามหน่อยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนโบราณหน่อยคนแบบ
อ่า
อืม
ย้อนยุคหน่อยอะไรแต่ก็
เออเออ
เราเป็น อะไรสักตัวหนึ่งในในนั้นมันก็ต้องแบบมีกล้ามอะไร
ไหนไหนก้าวไปถึงไหนแล้วก้าวไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ แสดงว่าต้อง
ไม่แล้วคือพอไป
อะไรนะ
ก้าวไปถึงไหนแล้ว
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปนี่คือ คุณชายทั้งหมดคือไอ้นี่ยังคะ
เริ่มมีนะคือแต่ละคนเขาเรียกว่าแน่นมากอย่างภูวินเองพี่เอ่อพี่วินก็โอ้โหตัวใหญ่
ให้เออ
โอ้โหที่สุด
โคตรเลยโฟร์ก็ก็เริ่มหนาแล้ว
เออ
อืม
แต่ละคนก็มากันหมดเลย
เออ
เออ
แล้วพี่เพิร์ธเป็นไงหนาหรือยัง
เพิร์ธก็เริ่มตามมา
หนา
หนาหรือยัง
เริ่มเริ่มนิดหนึ่งครับมีมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาคอยแนะนำอยู่
เริ่มนิดนึงเลย อ๋อนี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้เราเหรอ
เฮ้ย
เทรนเนอร์ใช่
ไหนห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนี้
เออ
เราจะไป
เลย
มันไม่เห็นพี่ต้าเมีสูตรมันไม่เห็น มันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมลงให้ดูนะเดี๋ยวไปเก็บจะได้มี
เออได้
insert
ได้ครับ
จริงก็อยากฝาก Scarlet Heart ด้วยด้วยแบบทุกคนตั้งใจมากแล้วก็
อืม
workshop fitting กันอยู่ช่วงนี้
แล้วของต้าคะ
ครับ
เออของพี่ต้าเออเราจะได้เราจะมีละครซีรีส์เหมือนกันเนี่ย
ตาต้า
เดี๋ยวมี
เออ
แต่เราจะมี
ซีรีส์กับพี่เพิร์ธใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมีกับพี่เพิร์ธครับผมก็รักครูเท่าโลกครับผม
ครับ
Love You Teacher แต่ว่าอยากฝากเอ่อคุณทีไว้ด้วย
อ่
ใช่
อ่ามีสติคุณ
ของเพื่อนเรา
า
ที
คุณปอนกับคุณภูวิน
ใช่ครับผม
มีคุณเอสด้วย
จริงฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่แล้ว
คุณที
แล้วแจสเปอร์ล่ะคะ
ครับผม
อาเจสเปอร์ยังไงมีคิวว่างกันหรือยังฮะ
ยุคงยัง
เอ้ยแจสเปอร์ยังอยู่ครับแจสเปอร์ยังอยู่
ยังไง
ไม่แต่มีคิวว่างเรืองงหรือ
ครับ
ก็เห็นเงียบไงเออ
เปล่าเรามีคิวว่างเรืองงหรือเปล่า
เออแต่
อ๋อก็
อยากอยากจะบอกว่าน้องเล็กเขาก็อยู่กับผมเนี่ย
<laughs> ก็คุณไม่ยอมปล่อยคิวไงเอ
อ่
เอ้
อ
ย
า แต่แต่แต่ยืนยัน
เรายอมรับแล้วเหรอว่าที่คิวเรายากเพราะเขา
เออ เรา
ไม่คือแต่ละคนมันก็ เรียกได้ว่าจับคิวมา match กันยากจริงครับผมแต่ว่า
อ่า แต่งานชนกันจริงนะ
ใช่แต่งานชนกัน
แบบปวดหัวเลยเห็นนะ
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนเรามานัดซ้อมกันรวมตัวกันไหมอะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่ครับช่วงนี้ก็มีมาเจอกันตอนกลางคืน
เสียดายไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบว่ามีหลายงานที่แบบมาติดต่อพวกเราไปแต่แบบว่าเออถ้าคิว
เออแล้วก็ยังเออ
ครับ
ที่เราแบบเออค่อนข้างจะยากอะไร
คิวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออก็เสียดายมากครับผมแต่ว่าจริงๆก็เอ่อติดต่อมาได้อีกนะครับผมยังยังพร้อมนะครับผม
เงี้ย
พร้อมนะ
เออ
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้ <laughs>
เออ
ใช่ครับ Music Con ที่ญี่ปุ่นครับผม
อุ้ย
ก็เดือนหน้าครับเดือนหน้า
เออไทยน้อยใจแล้วเนี่ยร้องไห้ละ
อ่า
ไทยน้อยใจละ
ไม่แน่ไม่แน่
ก็อยู่ที่เสียงเรียกร้องของทุกคนครับ
เอ
อ่า
อ
ไม่แน่จะมีคอนเสิร์ตแบบอลังการยิ่งใหญ่
อ่าจริงแต่ตอนนี้มีแค่สองเพลงนะ
ไปแน่นอนฮะ
นี่ตอนที่หลังพาพาพี่เบิร์ดไปขึ้นเวทีป่ะเป็น guest รับเชิญเจสเปอร์
ครับ อ่าได้ได้เลย
อ่าเดี๋ยวผมจ้างตาต้ามาเล่นให้ผมดูที่บ้านก็ได้
ไหน ขอแรงแรงอีกนิดสิเ
อ่ามีส่งนะ
เออ
ออ
มีส่ง
พี่ปอน้อยใจแล้วนะที่บอกให้ต้ามา
ครับ
มา ให้ดูที่บ้านแล้วพี่ปอนจูงจะน้อยใจแล้วนะ
อ่ะปอน ปอนมาด้วยจุงมาด้วยมาให้หมดเลย
เออ เออพี่อู๋ด้วย
อะไร สนุกสนุกจอยๆกันฮะ
อ่า
อ่า
วันวันนี้ไม่ก่อนเขาก็มา bye bye อยู่นะเมื่อกี้
อ่า
อะไรนะครับ
เขาปิดไฟไล่แล้ว
ปิดไฟไล่เขาปิดไฟไล่แล้วเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
พี่ต้า ร้อนไหม่โลกซับอีกไหม
ได้ครับ
ใจใจแดงที่ข้อมือคืออะไร
แต่ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
ซับก่อนก็ได้ลูก ต้าซับ
ฝั่งซ้ายละ เรียบร้อย
โอ้ยซานต้ามีเหงื่อเยอะ
ผมไม่มี
สุดๆพี่
โอเค
มันไหลออกมาแบบ
อากาศมันอบมันเหมือนจะไม่ร้อนนะ
ใช่
ทำไม
ต้าหันมาดิ
เจ้าใส่สูทด้วยไง
ผ้ามันผ้ามันล่มด้วยอะ
อ่ะงั้นขอฝั่งนี้ก่อนนะอ่ะเพิร์ธแซนต้าหันมาฝั่งนี้ก่อนลูก หนึ่งสองสาม เดี๋ยวอีกทีนะคะลูกหนึ่งสองสาม
เออถ่ายรูป
เรียบร้อย
ครับ
อุ้ยขอโทษค่ะพี่น้อง